ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินที่ต้องการที่จะขาย พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เป็นที่ดิน2แปลงนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย บริเวณที่ธารายืนอยู่ตรงนี้นะครับเนื้อที่6ไร่2งาน53ตารางวานะครับ เป็นที่สำหรับทำบ้านพักอาศัยที่สวนนะฮะด้านหน้านี้จะติดคอนกรีตนะครับเข้ามา มีสวนไผ่นะครับแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่ 4-5 ต้นนะครับ แปลงนี้ติดคลองนะครับ ติดคลอง นะครับ มีต้นไม้ริมคลองนะฮะ6ไร่2งาน53ตารางวาแปลงนี้เราขาย4ล้านนะครับยกแปลง นะครับแล้วก็จะมีอีก1แปลงนะครับติดกันกับแปลงนี้ นะ อีกแปลงนั้นนะครับ5ไร่1งาน90ตารางวามีบ้านด้วยนะฮะ แปลงนั้นเราขาย2.5 ล้าน นะครับ เดี๋ยวธนาพาทุกท่านชม พื้นที่แปลง6ไร่นะครับ แต่อาจจะเดินไม่รอบนะครับวันนี้เนื่องจากฝนตกนะครับ ฤดูฝนเข้ามาแล้วนะฮะ เนี่ยครับร่มรื่นนะครับชายคลอง มีต้นไม้ใหญ่ นะครับทำบ้านสวนทำบ้านพักทำบ้านรีสอร์ทได้เลยนะฮะตรงนี้ นะครับท่อประปานะฮะ ไม่ใช่ท่อประปาขออภัยนะฮะบาดาลนะครับ นี่ แล้วก็ทางเจ้าของที่นะครับทำถนนรอบแปลงไว้ลักษณะเป็นหินลูกรังแบบนี้นะครับแล้วก็ปลูกเนี่ยครับต้นยางนานะครับ ยางนาประดู นะครับ ไว้ตามแนวเขต นะแปลงนี้6ไร่ นะครับ2งาน53ตารางวาขาย4ล้านนะครับแปลงนี้ นะเดี๋ยวอีก1แปลงนะครับข้ามมาจะมีบ้านพัก1หลังนะฮะ แปลงนั้นนะครับ5ไร่5ไร่1งาน90ตารางวามีบ้านด้วยเราขายอยู่2.5 ล้านนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ข้ามไปยังแปลง5ไร่นะฮะ ที่จะติดคลองทั้งสองฝั่งนะครับทำสะพานข้ามตรงนี้นะฮะ ทำสะพานเองนะครับ บ้านสไตล์ลอฟนะครับหนึ่งหลังนะฮะ ไฟฟ้ามีพร้อมน้ำประปามีพร้อมนะครับ นี่ บรรยากาศร่มรื่นนะฮะมีต้นไม้ใหญ่นะฮะต้นยางนา และก็ต้นกันเกลานะครับ แปลงนี้5 ไร่ 1 งานนะฮะ กับอีก90 ตารางวาตรงนี้เราขายอยู่ 2,500,000 นะครับ ค่าโอนคนละครึ่งนะฮะแปลงนี้ นะครับติดคลองยาวตลอดแนวนะครับ นี่ ธาราพาเดินมาดูแนวเขตนะครับตรงนี้ก็เป็นทางเข้าไปยังอีก 2-3 แปลงนะฮะด้านท้ายนะครับเราจะใช้ ถนนริมคลองแบบนี้นะฮะ สัญจรเข้านะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าฝั่งสะพานนะครับเราจะใช้เส้นทาง คูของ เลียบคลองเนี่ยนะครับแนวเขตนะฮะตัดตรงไปนี่นะฮะ ด้านหน้าธารานี้ก็จะมีต้นมะพร้าวนะฮะต้นหมาก ประดูนะครับ โอ้วันนี้มาพร้อมสายฝนนะครับ บรรยากาศอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับเสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่ง นะฮะ นำไปฝากกับ เพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่กำลังรับชมอยู่ ขณะนี้นะครับ เนี่ยครับฤดูฝนมานะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะกักเก็บน้ำไว้ ใช้ได้นะฮะ จะมีซุดนะฮะตรงนี้สามารถถมได้นะครับ เป็นทางเลียบคลองซุดลงตรงนี้นะฮะให้เห็นสภาพแวดล้อมนะครับที่ชัดเจนไปเลยนะครับ สองแปลงเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าท่าน ซื้อทั้งสองแปลงก็6,500,000นะครับราคานั้นเจรจาต่อรองได้เลยนะครับ นี่ เนี่ยครับตรงนี้ออกไปเนี่ยนะครับก็มีบ้านนะครับ บ้านพักอาศัยของเพื่อนบ้านแล้วก็ออกไปถนนคอนกรีตนะครับ จากตรงนี้ออกไปก็ประมาณ100 เมตรนะฮะ แนวเขตก็ตามแนวรั้วฝั่งนี้นะครับตัดตรง ไปด้านหน้าของธาราเนี่ยครับ เนี่ยครับบ้าน หนึ่งห้องนอนนะครับห้องครัวห้องน้ำนะฮะมี บ้านสไตล์ลอฟนะครับแอร์นี่ยังไม่มีติดนะครับเพราะว่า โซนนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับบรรยากาศร่มรื่นดี ทางเจ้าของก็เลยไม่ติดแอร์นะฮะเนี่ยครับห้องน้ำ นะฮะ แปลงนี้5ไร่1งาน90ตารางวาเนี่ยครับแบ่งแยกขายเนี่ย ราคาอยู่ที่ 2,500,000 บาทนะครับ เดี๋ยวธาราพาเดินลงไปดู เนี่ยครับต้นยางนานะครับ ประมาณ20ต้นน่าจะได้นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ประมาณ20ครับ20ต้นยางนา ฝั่งนี้ ด้านนี้ก็เป็นสวนนะฮะมีมะนาวมะพร้าว ส้มโอ ทุเรียน มังคุดนะครับ นะฮะทุเรียนก็ ปลูก เนี่ยครับ เดี๋ยวครับก็จะมีที่พัก สำหรับเก็บปุ๋ยนะฮะ เก็บปุ๋ยไว้ใส่ ผลไม้นะครับเนี่ยครับต้นมังคุด เดี๋ยวทาราให้ดูรูปแปลงนะครับลืมให้ดูรูปแปลง เนี่ยครับ ทาราเดินอยู่ ฝั่ง2.5 ล้านเนี่ยครับแนวเขตฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับ เดินมานะฮะข้ามสะพาน นะครับ ตรงนี้จะมีคลองนะครับด้านเลข5นะฮะเป็นคลองนะครับ ตรงนี้โฉนดคุดแดงนส4จนะครับ นะครับรูปแปลง แปลง5ไร่นะฮะพร้อมบ้านตรงนี้นะฮะแบบนี้เลยนะครับอีกรูปแปลงหนึ่งนะฮะยังไม่ได้ปริ้นมานะครับสำหรับ พี่ๆที่สนใจก็มาชมแปลงนี้แล้วก็แปลงนั้นด้วยเลยนะครับ ทำเลแบบนี้หายากนะครับติดคลองสองฝั่งนะฮะทำสะพานแบบ สะพานแขวน แบบคลาสสิกนะครับข้ามมายังที่พักอาศัยนะครับ กลางคืนนี่ เปิดไฟนะฮะ ให้ส่องสว่าง บรรยากาศร่มรื่นนะครับอันนี้ต้นกันเกลานะฮะ ที่ท่านมองเห็นอยู่นี้เป็นต้นกันเกลานะฮะดอกนี่หอมทีเดียวนะครับ นี่ ยังไม่สุดแค่นี้นะฮะยาวไปนู่นเลยนะฮะ5 ไร่นี่นะครับ นะครับในแปลงก็จะมีบ่อนะครับสำหรับเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรอีก นะครับ เนี่ยครับต้นขนุนนะฮะเพิ่งปลูกนะครับ สาเหตุที่ขายนะฮะเจ้าของที่นี้ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลนะครับ เนี่ยมองไปนะฮะมีต้นไม้ใหญ่เขียวขจีมีผลไม้มีมะพร้าว มีขนุนนะฮะอนาคตเนี่ยนะครับตรงนี้ เหมือนจะเจอเห็ดด้วยนะครับเนี่ย ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะฮะตรงนี้ นะครับไผ่นะฮะมีหน่อไม้ให้ทานนะครับ นะครับระบบน้ำนะฮะสปริงเกอร์ ธาราขอพาทุกท่านเดิน ชม สภาพแวดล้อมนะฮะแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนื่องจากฝนนะฮะ ฝนตกนะครับแต่ฟ้าไม่ร้องนะฮะเดินได้นะครับบรรยากาศดี เนี่ยนะครับมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะฮะตรงนี้ท้ายแปลง นะ สองแปลงรวมกันนะครับ12 ไร่นะครับเศษๆนะฮะ12 ไร่12 ไร่เนี่ยเราขาย6.5 ล้านนะครับพร้อมบ้านนะครับ เพราะว่าแปลงนี้2.5 ล้านนะครับแปลง ด้านหน้าฝั่งคลองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ4 ล้านนะครับก็รวมกันเป็น6.5 ล้านบาทนะครับแปลงนี้ เป็นวิวข้ามคลองนะครับ ท่านสามารถทำสะพานแขวนนะฮะเดิน ข้ามแบบสไตล์คลาสสิกได้นะ ทำบ้านไม้นะฮะตรงนี้ได้สบายเลย นะครับ ครับสำหรับพี่ๆนะครับที่สนใจนะครับแปลงนี้นะฮะ ติดต่อธาราเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 086 01 8 8 8 5 6 นะฮะ 086 01 8 3 ตัวต่อด้วย 56 นะฮะ คุณพี่เจ้าของที่ค่อนข้างจะพัฒนาไว้ เยอะทีเดียวนะครับปลูกต้นไม้ ปลูกเป็นสวนผสมนะครับ ไว้เยอะนะฮะ ท่านมาพัฒนาเพิ่มเติมได้นะครับ ครับวันนี้นั้นนะครับธาราพาทุกท่านเข้าชม ที่ดิน นะครับ2แปลงรวมกันนะครับ12 ไร่เศษๆนะครับ ราคา6.5 ล้านหรือท่านจะ แยกซื้อก็ได้นะครับ มี2ออปชันให้ท่านเลือกนะครับ ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมานะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูง
ครับ
ครับสวัสดีครับลุง
ครับ
ถางหญ้าเลยครับลุง
หนามครับ
น้ำเนาะ
ครับ
อ๋อ
ใจจ่าผมครับ
ท่ามกลางสายฝนเลยเนาะ
ใจผมครับ เอาเลยครับ
<laughs> ครับค่อยๆทำไปครับลุง
ครับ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 
อันนี้ห้องน้ำนะฮะ
ห้องน้ำนี่เปิดนะครับ
ห้องน้ำมี2ห้อง
สองห้องครับ สองห้องครับคุณดูเลยครับ
ห้องน้ำนะครับ นะครับบ้านนะครับ เจ้าของไม่ค่อยมีเวลามาดูแลนะฮะไม่ได้มาอยู่อาศัยด้วยนะครับ นะครับพื้นที่ลานจอดรถนะฮะตรงนี้ หรือท่านจะทำ พัฒนาเพิ่มเติมอีกหนึ่งหลังก็ยังได้นะครับ มีเงาะด้วยนะฮะเนี่ยต้นเงาะ นี่ โอ้ ครับวันนี้นะครับ ธาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ธาราอสังหาปราจีนนะครับขออวยพรให้ทุกท่านนะฮะมีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพพลามัยแข็งแรงตลอดกาลนะครับ ไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยไม่ไข้ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็น ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยกันทุกท่าน วันนี้ธาราอสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ